อ่าสวัสดี เอฟ ซี ไฮโลปราบเซียนนะครับ ฝาคำนวณแม่นๆนะครับ งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แดงนะครับ อันนี้อ่านดำแดงนะ งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ งานอยู่ที่ฝานะครับ ตรวจไม่เจอนะ แม่เหล็กไม่ติดนะครับ ตัวตอนไม่ร้องนะ ถ้าแดงเมื่อไหร่เครื่องก็จะสั่นให้เล่นครับ นี่แดงเมื่อไหร่เครื่องจะสั่นให้เล่นนะครับ อ่าแต่ถ้าเกิดว่าดำนะครับ นี่ดำเครื่องจะเงียบนะครับ นี่ดำเครื่องจะเงียบ แต่ถ้ามีแดงเมื่อไหร่นะครับ เครื่องจะทำงานนะครับ นี่แดงเมื่อไหร่เครื่องจะทำงานนะครับ งานแม่นๆ งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับเพจไฮโลโคตรเซียนนะครับ อ่าผมลองเขย่าให้ดู อ่าเห็นไหมเขย่าปุ๊บเครื่องสั่นแดงมาเลย มีแดงแน่นอนในฝาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าแดงสี่สองเม็ดนะครับ อ่างานแม่นๆครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับฝาคำนวณดำแดงนะครับ งานร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ขอบคุณครับ